เพราะฉะนั้นเราต้องให้เข้าใจว่าความต้องการลูกค้านี่เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีรายได้ต่อปีคือสองล้านสี่ สองล้านสี่แล้วก็ล้านสองล้านสองรวมกันแล้วคือเจ็ดล้านสอง จากเงินที่มาลงทุนกับเราเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ เอ่อสอง สองร้อยได้ร้อยเออสองร้อยกว่าล้านเบ็ดเสร็จแล้วนี่คือสองร้อยกว่าล้านนะ ถ้าคำนวณเป็นตัวเลข ไอ อาร์ มันเกี่ยวเรื่องของเงินคืนระหว่างทางซึ่งปัจจุบันนี้เงินคืนระหว่างทางที่ได้รับเนี่ยนะถ้ามันคิดเป็นดอกเบี้ยมันก็ได้สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยโดยทั่วไปมันยังเป็นส่วนหนึ่งที่ได้เงินกลับคืนมาด้วยนะครับถ้าว่าฝากครบกำหนดสมัยก่อนยังฝากครบกำหนดได้ ได้เงินได้ทุนประกันตายก่อนก็ได้เงินกลับคืนมาไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพบว่ากรมธรรม์เดิมที่ยัง ชำระไม่ครบเนี่ย ผลตอบแทนจากกรมธรรม์เดิมเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสองล้านก็คือก้อนนี้ นะครับที่ได้อยู่ที่ไม่ครบก็คือก้อนนี้ครับที่ยังส่ง เอ ซี พี ส่ง เอ็น จี ส่งไว้หลายบริษัทอยู่ไทยประกันเนี่ยนะ คุณพ่อเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าล้านที่ต้องส่งเอ้ยยี่สิบสองล้านคุณแม่ต้องส่งอีกประมาณสิบกว่าล้านลูกชายอีกสี่ล้านกว่าเป็นเสร็จแล้วคือสามสิบเจ็ดล้านเราขอเงินก้อนนี้ด้วยกับเงินคืน เอ ซี พี ซึ่งเงินก้อนนี้ส่งครบแล้วแต่ว่าตอนที่เราไปคุยเนี่ยเงินยังเขายังไม่ได้รับนะ เงินเขายังไม่ได้รับนะ คือหมายถึงว่ามันได้รับปีนี้แหละแต่ว่าเดือนที่กุมภาเนี่ยก็ยังไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นเอาเงินก้อนนี้ก้อนนี้มาบวกกันนี่ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้าน แสดงว่าเรารู้แล้วว่าลูกค้าเนี่ยไม่ต้องยุ่งอะไรมากมายเลยเนี่ยส่งอย่างเดียวเนี่ยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านได้ไหม ส่งได้นะก็มีกำลังในการส่งได้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านนะ จากนั้นเราก็กลับมามองดูวิเคราะห์ดูดีว่า ในบรรดาทั้งหมดเนี่ย ตัว P ไอตัว Pension Choice เนี่ยมันขายคนอายุหกสิบกว่าไม่ได้ สามีเขาหกสิบกว่าเนี่ยขายไม่ได้ ก็ต้องทำในนามของดอมินีดังนั้นเนี่ยเคล็ดลับของการขายรายใหญ่ก็คือว่า ให้กำหนดดอมินีขึ้นมาหนึ่งคนในครอบครัว ที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุด เราเลือกใครครับ เราเลือกคุณแม่เพราะอายุห้าสิบสองปี นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทำในชื่อของแม่ห้าสิบสองนะห้าสิบสองบวกกับส่งไปห้าปีก็กลายเป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดใช่ป่ะแล้วก็เลยไม่กี่ปีก็ได้รับเงิน มันก็ได้รับเงินเร็วขึ้นไหมเก้าปีได้เงินหรือยังได้เงินแล้วอ่ะถูกไหมถูกแทนที่ทำในชื่อลูก นะครับอายุยี่สิบปีสมัยนั้นเนี่ย pension หนึ่งอ่ะมันต้องยาวถึงหกสิบถึงจะได้ตังค์ ก็ต้องรออีกสี่สิบปีนานไหมนานอีกลูกชายอายุยี่สิบห้ารออีกสามสิบห้าปีกว่าจะได้ตังค์นานไหมนานอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกคนเดียวก็คือแม่คุณแม่เป็นคนทำ หนึ่งฉบับสองฉบับสามฉบับสามฉบับคนที่รับประโยชน์หรือคนที่โอนสิทธิ์ให้ก็คือลูกสาวลูกชายพ่อกับแม่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาดีไซน์มาปั๊บเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยแม่คนเดียวเป็นคนตรวจสุขภาพชื่อแม่หมดเลยแต่ผู้ใช้สิทธิในกรมธรรม์นั้นถูกโยกโอนมาตามนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเบี้ยที่ทำก็คือ ในนามของลูกสาวกับลูกชายอีกคนละสี่ล้าน เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต่อปีก็คือสี่สิบสองล้านเบี้ยต่อปีคือสี่สิบสองล้านตามนี้ออกมานะฮะ ทำไมตรงนี้เนี่ยต้องเป็นสิบสี่ล้าน เพราะเขาต้องการเท่าไหร่ครับ ปีละสองแสน พอสิบสองล้านเสร็จนั่นหมายความว่าตัวเลขคร่าวๆที่เราได้รับก็คือ สี่สิบสองล้านต่อปีใช่ไหมครับ ก็ตัดสินใจทำแผนออกมาเล่มหนาเท่านี้ มันไม่ต่างอะไรกับการทำพิมพ์เขียว เรารู้ไหมว่าอาชีพวิศวกรอาชีพของสถาปนิกอาชีพของผู้ตกแต่งภายในเนี่ย เวลาเขาจะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆขึ้นมาหนึ่งโปรเจกต์นี่นะ เขาก็ต้องทำจำนวนหน้าเยอะไหมพิมพ์เขียวเยอะไหม ต้องใช้วิชาชีพเยอะไหมกว่าจะได้แบบแปลนขึ้นมาหนึ่งตึกหนึ่งอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ได้ผลตอบแทนจากการ consult ทำตึกนี้เป็นมูลค่าเนี่ยประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ของอะไรครับ ของตึก วงมูลค่าโครงการโครงการร้อยล้านก็ได้กี่ล้านครับ ห้าล้านค่าวิชาชีพค่าที่เขาทำแบบนี้ออกมาเนี่ย รายเนี้ย โครงการที่เราทำออกมาเนี่ยเราพบความจริงว่ามันตอบโจทย์ก็คือปีห้าห้า นะปีห้าห้า ก็คือตอนนั้นคุณแม่ห้าสิบสองปีเนี่ยเราแบ่งว่าคุณแม่จะได้เงินกลับคืนมาเท่าไหร่ครับ หนึ่งล้านสี่แสน คุณพ่อได้มาสองล้าน ลูกชายอายุยี่สิบสี่ปีใช่ไหมได้มาเท่าไหร่ครับสี่หมื่นลูกสาวยังไม่ได้ ทุกปีเนี่ยมันจะถูก allocate หรือว่าจัดสรรเป็นเม็ดเงินเนี่ยออกมาตามนี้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 หมดเลย ออกมาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็แสดงว่าลูกค้าสามารถตอบได้ใช่ไหมว่าณปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวคุณแม่จะมีเงินคืนออกมาคือสามล้านหกแสน ตัวคุณพ่อสามล้าน สอง นะตัวลูกเท่าไหร่ครับ แสนเก้านะตัวลูกนี้ก็คือ แสนเก้าตัวเลขที่มันมากน้อยแตกต่างกันนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากกรมธรรม์เดิมของลูกค้า ที่ยังคงมีประโยชน์อยู่ พอเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นเราใส่ไปทั้งหมดเพราะในเมื่อเราวิเคราะห์กรมธรรม์ทั้งหมดเราต้องรู้ว่า asset ของลูกค้าหรือทรัพย์สมบัติหรือกระแสเงินสดลูกค้าเนี่ยมันจะไหลออกมายังไงยังไงบ้าง พอเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอทำเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ย ดังนั้นเนี่ยเราไล่มาเรื่อยๆนะทุกปีทุกปีทุกปีเนี่ยเมื่อ summary ของพ่อของแม่ของอะไรหมดแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้เลยว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างเนี้ยปีแปดเจ็ดเนี่ยตอนที่ลูกค้าอายุแปดสิบสี่ปีเนี่ย เขาก็จะมีเงินอยู่ประมาณห้าล้านกว่าบาทออกมา โดยไม่ต้องทำอะไรเลยนะห้าล้านกว่าบาทของเขาเนี่ยออกมาเนี่ยมันตรงกับเฉลี่ยเท่าไหร่ครับสิบสอง หนึ่ง สอง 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 ยี่สิบสี่ สอง สาม หก สอง สี่ สี่สิบแปด เดือนละกี่แสน สี่แสนกว่า ตอบโจทย์ไหม ตอบโจทย์ ทำตรงนี้ทั้งหมดเบ็ดเสร็จ นะครับ ของพ่อไอ้ของแม่สองร้อยเจ็ดสิบล้านของพ่อร้อยสิบล้านของลูกอีกสองคนสองร้อยล้านรวมเป็นเสร็จคือเท่าไหร่ครับ แปดร้อยห้าสิบล้าน จากเงินทั้งหมดที่ลูกค้า ลงทุนทั้งสิ้น สี่สิบสองล้านคูณห้าปี สองร้อยกว่าล้านใช่ป่ะ ใช่ป่ะ บังเอิญเคสนี้เนี่ยลูกค้าเคยเป็นตัวแทนกลับมาก่อน ก็มาสอบเป็นตัวแทน พอสอบเป็นตัวแทนเสร็จเนี่ยเขาจะมีรายได้จากค่าเบี้ยปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด เนี่ยหกศูนย์เห็นไหมปีนี้ห้าเก้าแล้วใช่ป่ะจะหมดแล้วใช่ป่ะ จะหมดแล้วใช่ป่ะ นะครับแต่ ไอ ซี มันก็จ่ายให้อยู่ใช่ป่ะเพราะนั้นก็จะได้ ไอ ซี ได้คอมมิชชั่นได้โบนัสได้ Deposit Fund ได้อะไรต่างทั้งหมดเนี่ยดูแลจัดการเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้เม็ดเงินกลับคืนไปคือสามสิบสองล้าน สามสิบสองล้าน โหดไหม โหดตรงที่ว่าเรื่องอะไรฉันจะเอาร้อยร้อยเจ็ดสิบล้านที่ลูกค้ามีเงินสดอยู่อะฉันก็เอาคอมมาเนี่ยบวกพบเข้าไปอีกสิ มันก็เลยกลายเป็นสองร้อยกว่าล้านไง มองออกไหมฮะเพราะฉะนั้น ทำไมเราโหดแบบนี้เพราะเรารู้ลูกค้าได้ประโยชน์ ถ้าลูกค้าไม่เจอเรานะป่านนี้เงินก้อนนี้นี่นะ ก็คงไปซื้อเครื่องจักรเรียบร้อยแล้ว แล้ววันนี้ก็คงเค็กซิมอยู่กับอะไรครับ ไม่รู้ผลิตขายได้ไม่ได้นะเครื่องจักรก็ขายไม่ออกนะลูกค้าจะสบายใจได้ไหมว่าเขาจะมีเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยแปดร้อยกว่าล้านรออยู่อนาคต ไม่ต้องอะไรมากแค่เงินสามสิบกว่าล้านบาทก้อนนี้เนี่ยมันเปรียบเทียบได้ผลตอบแทนที่คุณลูกค้าจะรับจากการลงทุนในเวลาห้าปี ก็ส่งที่ห้าปีอะ happy กว่ากันไหม เราจึงใช้เคสตรงนี้เป็นเคสของการบัญญัติศัพท์ใหม่ในบริษัทนี้ก็คือคำว่า Product Ambassador พี เอ นะมันจึงกลายเป็นเรื่องของ พี เอ ที่เราคุยกันบอกว่าก็คือเอาลูกค้ามาเป็นตัวแทนเอาศูนย์อิทธิพลมาเป็นตัวแทน นะครับ รายนี้ปิดจบลง นะครับวันนี้ลูกค้าก็ ยังส่งอยู่ นะครับไม่มีปัญหา แต่ปัญหารู้ไหมเกิดขึ้นจากอะไรครับ เงินจำนวนหนึ่งที่ลูกค้าก็มีเหมือนกัน ลูกค้าไปซื้อหุ้น ไปเล่นหุ้น ซึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้ว่านะเพราะเราถือว่าเขาก็โอเคแหละเพราะเขามีครบทุกอย่างนะครบทุกอย่าง happy มากบางทีคุยกันเพราะคนที่เล่นหุ้นที่เขาซื้อขายหุ้นกับเขาเนี่ยทั้งหุ้นทั้งกองทุนเนี่ยมีอยู่สองแห่ง ที่มาคุยชวนชวนเชิญชวนเขาและต่อมาก็สนิทกันก็คุยกับเราเหมือนกัน ก็เก่งอ่ะเขาก็เก่งอย่างเขาก็เก่งอ่ะ แล้วดีๆก็จะบอกก็จะบอกก็จะบอกนี่ก็ได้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 ตังมาเนี่ย ของเราดูเหมือนช่วงแรกไม่ได้อะไรเลยนะ นึกออกไหมฮะจนบางทีเนี่ยความรู้สึกของคือว่าอยากเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนในผลตอบแทนก็คือเรื่องหุ้น แต่เนื่องจากเราขายความคิดนี้ก็ขาดไง เขาถึงไม่ยอมเลยครับปันเงินก้อนนี้ไปไว้ที่อื่น แต่ทุกครั้งของการเก็บเงินปีต่ออายุเนี่ยเขาต้องไปขายหุ้นขายกองทุนออกมาแล้วเอาเงินนี้มาจ่ายให้กับเราเพราะเราบอกแล้วว่าตรงนั้นคือที่พักเงินที่บริหารไปกำไรก็ได้ว่าไปแล้วเอาเอากลับมา ปีที่แล้วเกิดปัญหาตอนที่หุ้นมันตก ติดลบขาดทุน